ศพของพระกัสสปะนี่ยังไม่ได้เผา บอกไว้ในปฐมสมโพธิชัดเจนมาก ท่านเคยเป็น กรรมเป็นเวรเกี่ยวกันกับพระอริยเมตไตรนั่นแหละเรื่องราวนะ จนกระทั่งถึงพระอริยเมตไตรมาตรัสรู้แล้ว พระเมตไตรท่านจะไปขุดค้นออกมาเองเอามาวางใส่ฝ่าพระหัตถ์เผาที่ฝ่าพระหัตถ์ พระอริยเมตไตร เพราะให้ช้าง จับไฟ
เหล็กแดง
นั่นแหละกรรมตามทันต้องเอามาเผาที่ฝ่าพระหัตถ์ของพระอริยเมตไตรพระอริยเมตไตรเป็นนายควานช้าง พาช้างให้ช้างทำอะไรมันก็ทำ นี่พระราชาเป็นพระราชาโหดร้ายสิ ให้ช้างจับ เหล็กแดงได้ไหมก็บอกว่าได้ จะทำอะไรให้ได้ทางนั้นแหละถ้าไม่สงสาร เอาสั่งให้ช้างวันนั้นให้ช้างมาจับเหล็กแดง นู้นจะเป็นพระเทวทัตนี่ละมั้งเหรอ เราลืมพระองค์ที่เป็น มหาโหดนะ ที่ พระราชาองค์เนี่ย ที่มาบังคับนายควานช้าง คือพระอริยเมตไตรตอนนั้นเป็นนายควานช้าง ให้ช้างมาจับเหล็กแดง ว่าช้างของเธอดีทำตามทุกอย่างนั้นให้จับเหล็กแดงได้ไหมได้เนี่ย ถ้าไม่สงสารให้จับให้ตายก็ได้วะ นี่สั่งมาให้จับจริงๆนี่ไปเล่าให้ช้างฟัง เอาให้ช้างพิจารณาเอานะวางนะ ได้ไปพลาดท่ากับพระราชาแล้ววะ พระราชาองค์นี้เราลืมใช่ว่าเป็นชื่อว่าไงองค์นี้นะ เป็นพวกเทวทัตนี่นะ เราลืมเลย แล้วบอกให้จับก็ได้ แล้วสั่งบอกให้วันนั้นวันนั้นให้ช้าง จับเหล็กแดงที่เผาแดงโล่หมดแล้วให้ช้างจับเหล็กแดง ได้ไหมได้ว่าถ้าไม่สงสารให้ทำอะไรทำได้หมดแน่ๆว่า เลยไปพลาดท่ากับพระราชาพระราชาบอกว่ารับสั่งให้ช้างมาจับเหล็กแดงให้เห็นถ้าเก่งจริงว่างั้น โอ้ยสลดสังเวชว่างั้นเจ้าของโอ้กรรมกูนี่ยังไงนะไปเล่าให้ช้างฟัง ช้างฟังทุกแง่ทุกมุม เอาให้ช้างช่างน้ำใจเอานะ นายไม่บังคับแหละเวลาแต่นายพลาดท่าให้ พระเจ้าแผ่นดิน นี่ เราว่าให้จับเหล็กแดงก็ได้นี่เราบอกว่าได้แล้วนี่เขาสั่งว่าให้เธอนี่ไปจับเหล็กแดง แล้วว่างั้น แล้ว ถ้าหากว่าเธอจับ เธอก็ตาย เราก็ยังว่างั้น ถ้าเธอไม่จับ เธอก็ยังเราเน้นตาย ช้างสละปึ้งเลยเนี่ย ช้างจับ ตกลงช้างก็ตาย เนี่ยกรรมยังเกี่ยวข้องกันไป ถึงพระอริยเมตไตร ช้างตัวนั้น พระอริยเมตไตรเป็นนายควานช้าง นั่นแหละที่ว่าพระกัสสปะเนี่ย แต่ก่อนเป็นช้างนะเนี่ยจะได้กลับมานี้พระอริยเมตไตรจะไป ขุดค้นออกมา มาเผาที่ฝ่าพระหัตถ์ มีในปฐมสมโพธิมี นี่จะได้เผานั่นจึงจะยุติลงกรรมอันนี้ เราก็ลืมจะชื่อว่าไงแต่ก่อนก็จำได้หมดนั่นแหละ มันเกี่ยวโยงกันมากับพระราชาอมหิตนั่นนะ มันจะเป็นเทวทัตนี่หรือว่าเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรก็ใส่เทวทัตอะไรแล้วว่าใครก็ตามเธอเป็นอย่างนั้นเทวทัตทั้งนั้นเหมาเลย คือว่า มีในหนังสือมี ปฐมสมโพธิ อ่านดูแล้ว แล้วพระกัสสปะเวลานี้ศพยังไม่เผา เนี่ยรอพระอริยเมตไตรมา ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระอริยเมตไตรจะ ไปทรงคุ้ยเขี่ยขุดค้นเอา สรีระของพระกัสสปะนี้มาเผาบนฝ่าพระหัตถ์เพราะกรรมมันเกี่ยวโยงกันนี่แหละ แล้วก็หมดไป นี่นะเป็นวิสัยของธรรม เราจะไปคาดไปคิดไปด้นไปเราให้ได้อย่างใจเราไม่ได้ไม่อย่างนั้นธรรมก็เป็นบ่อยของโลกสิ ธรรมไม่เหนือโลกเลยนี่โลกุตตรธรรมแปลว่าธรรมเหนือโลกใครคาดไม่ได้ เป็นหลักธรรมชาติเป็นอย่างนั้น